สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กคนช่องจอมฮะก็พามาดู กาฝากของน้าเล็กที่ยังเหลืออยู่นะเป็นกาฝากทับทิมนะ เนี่ยสองกิ่งใหญ่ๆเลย นะก็ อันนี้ยาวประมาณสักฟุตหนึ่งอันนี้ในประมาณสัก40 เซนนะ ก็เป็นกาฝากที่ ถือว่า เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมนะค้าขายนะนี่แหละ ก็เป็น กาฝากที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะนะใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกาฝากเนี่ย หลายคนก็ตามหานะ น้าเล็กมีก็เก็บไว้นะ ก็มีลูกค้าก็ ติดต่อมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ ว่ากาฝากเดี๋ยวนี้เริ่มหายากนะ ต้นไม้ก็หายากนะ เนี่ย กาฝากทับทิมนะใครสนใจก็ ทักมาได้นะ